อะไรนะเกาหลีเหรอ
อันนี้เกาหลีครับ
เกาหลีนะครับ
เกาหลีหมูสไลด์นะ
เกาหลีหมูสไลด์
ราคาเดียวกันหมดใช่ไหม
55ราคาเดียวเลยนะ
ถ้าใส่สองอย่างถึงจะเพิ่มค่ะ
ขอทั้งสองอย่างก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ
เพิ่มอย่างละ10 บาทครับ
เพิ่มอย่างละ10 บาทของกระทะนี้เป็นอะไรครับ รสอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวทำต้มยำค่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้ทำเกาหลี
อันนั้นต้มยำอันนี้เกาหลี ไม่ครั้งนะพิกัดร้านนะตลาด บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ ของกินเยอะนะตลาด หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน จี๊ดนะ ผัดมาม่าไข่เยิ้มนะครับ นี่
ชุดละเท่าไหร่
55 บาท มีซอสเผ็ดเกาหลีด้วยนี่ แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาม่าผัดค่ะลูกค้า
มาม่าผัด
ค่ะ
ไข่เยิ้ม
มาผัดเกาหลีไข่เยิ้มครับ
มาม่าผัดเกาหลีไข่เยิ้ม นี่นะ เยิ้มยังไงนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ นะเดี๋ยวเราให้ดูนะว่าเยิ้มยังไงนะ นี่ทำกันไม่ได้หยุดเลยนะลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย นี่อันนี้เป็นเบคอนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อสั่งได้เลยค่ะลูกค้า ซอสเผ็ดหม่าล่า ค่ะ
มาล่าใส่อะไรไหมครับ
หม่าล่าเบคอนนะคะลูกค้า
อันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับ
55 บาทครับ
55 บาท พร้อมไข่เยิ้มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแถมไข่ทุกกล่องค่ะ
55 บาทครับ
แล้วถ้าสมมุติลูกค้าไม่เอาไข่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็ราคา55เหรอ
ก็ลดราคาครับ
ลดให้ลูกค้าเหลือ 50
อ๋อเป็น50 บาท
60ใช่ไหมคะ60ใช่ไหมคะได้แล้วค่ะ คิว60ใช่ไหมคะได้แล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวดูไข่เยิ้มนี่ไข่เยิ้มนี่ ถ่ายรูปหน่อยครับ โอเค นี่ทอดไข่ก็จะตรงนี้นะครับสวัสดีครับ นะจะทอดไข่แบบเยิ้มๆเลยนะ
60นะครับขอบคุณครับ กำลังอยู่ในกระทะแล้วครับ
เนี่ยค่ะอยู่ในนี้แล้วค่ะลูกค้าลูกค้าจะไปซื้อของหรือเปล่า
คิวเท่าไหร่ครับ 57ได้แล้วครับกล่องนี้
ค้าทิ้งบัตรคิวไปในนั้น
นี่แจกบัตรคิวด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ต้มยำนะคะ
เป็นต้มยำ
ค่ะนี่ซอสต้มยำ
ทั้งหมดมีกี่รสชาติครับ
5 ซอสค่ะลูกค้า5 ซอสเลยค่ะ
5รสชาติเนาะ
ใช่ครับ
อันไหนขายดีคะ
เกาหลีครับ
เกาหลีค่ะลูกค้าลูกค้าทานเผ็ดไหม
ลูกค้าถามอะไรขายดี
เกาหลีค่ะ
เกาหลีอะครับ
ครับผมเกาหลีครับ
เกาหลีที่เมาอะไรก็ได้หมดอร่อยทุกซอสค่ะลูกค้า
อร่อยทุกซอสนะนี่นะ
ลูกค้าสั่งมาได้เลย
น่ากินน่ากิน หอมทะลุแมสเลยนะ นี่
เกาหลีใส่อะไรคะลูกค้าเลือกให้หนูหน่อย
นี่นะมาม่าไข่เยิ้มนะ
ขายดีทุกอย่างเบคอนก็ได้ค่ะแต่หนูจะบอกว่าวันนี้หมูสไลด์หนูสวยมาก หมูสไลด์หนูสวยมาก
โอ้ยนี่หมูสไลด์นี่
หมูสไลด์สอง ค่ะ จะบอกว่าหมูสไลด์หนูสวยมากวันนี้
อันนี้ 61นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะลูกค้าทิ้งบัตรคิวไปในนั้นเลยค่ะ ต้มยำแห้งหนึ่ง ค่ะ
ต้มยำใส่อะไรดีครับ
เบคอนไหมคะลูกค้า
เป็นเมนู
เอาหมูสไลด์หมดแล้วกัน ต้มยำแห้งหนึ่งแล้วก็ เกาหลีสองใช่ไหมคะ เกาหลีสอง ค่ะ เป็น3 กล่องนะคะ แล้วก็ผัดขี้เมาหนึ่ง
พี่เมาใส่อะไรดีครับ
หมูหมด หมูสวยจริงๆวันนี้ค่ะ ค่ะ
มาคิวครับ
ใส่อะไรดีคะลูกค้าเลือกให้หนูหน่อย สักพักหนึ่งใช่ไหมจะได้
ครับผม
ได้ค่ะสักพักนึงก็ได้ค่ะ
อือหือ
อันนี้จะฉุนหน่อยนะคะนี่หมาล่า
อันนี้ฉุนหน่อยนะหมาล่านะ
ฉุนทั้งเต็นท์นะ
ฉุนทะลุแมสเลย
ขอสั่งได้นะคะ
นี่
ครับผม นี่บัตรคิวครับ
เดี๋ยวมาดูไข่เยิ้มไข่เยิ้มนี่
น้องก่อนไหมล่ะอีกสี่กล่อง
อืม
ตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยวผักให้ก่อนเลยลูกไม่หนูเลยสี่ไม่รอนานเลยลูก แป๊บนึง ให้ตัวเล็กก่อน
นี่อันนี้ไส้กรอกของเด็กนะ
ไส้กรอกอร่อยนะ
เด็กก็กินได้นะครับ
น้องก่อนให้น้องก่อน กระทะไม่จะพัง สั่งได้ค่ะ หมาล่าใส่อะไรดีคะคุณลุงเลือกให้หนูหน่อย ค่ะหมาล่าเบคอนนะคะ
มาร่าเบคอนนะลูกค้าสั่ง เดี๋ยวซื้อของค่อยมาเอาก็ได้ครับ
เสร็จหรือยังคะ จะใส่ซอสแล้วไม่จะใส่
แม่ค้าก็เหงื่อโซกเลยนะแม่ค้านะ
กางเต็นท์ให้ค่ะมันเลยร้อน
<laughs> ร้อน
มันเลยร้อน อันนี้ขี้เมานะคะ
นะพิกัดร้านนะตลาด บ้านฟ้านะเลอมาเช่นะครับ
อันนี้ขี้เมานะคะ
อันนี้เป็นขี้เมานะครับ หอมมาก
ฉุนไปไกลเลย
ฮะ
ฉุนไปไกลเลย
หอมหอมครับ หิวตามเลยเนี่ยถ่ายไปหิวไปเลยนี่
ไม่ใช่ แก๊สมันแรงนะไม่หรอก
นี่ตอนนี้เริ่มควงแข่งกันแล้วนะสองกระทะนะครับ กระทะเดียวเริ่มเอาไม่ทันแล้วนะ
เดี๋ยวลูกค้ารอนาน
แล้วก็มาใส่ไข่เยิ้มด้านนี้นะ นี่
ยากิไส้กรอกครับ
ค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำให้น้องก่อนนะเดี๋ยวรอนาน แล้วเมื่อกี้อะไรนะ
ของกระทะนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะ
รสอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวทำต้มยำค่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้ทำเกาหลี
อันนั้นต้มยำอันนี้เกาหลี มาอีกครั้งนะพิกัดร้านนะตลาด บ้านฟ้าเลอมาเช่นะครับ ของกินเยอะนะตลาดน่าเดินมากเลยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะ
ควันไปทางนู้นด้วย ควันไปทางนู้น
ควันมาทางนี้ก็หลอกให้ผมหิวอะแหละ
มันจะฉุน
ฮะ
มันจะฉุนค่ะ
ไข่เยิ้มๆเลยนะ
สั่งได้นะลูกนะ
สั่งได้เลยนะครับ
ค่ะสั่งได้เลยนะลูกนะ
มาดูทอดไข่บ้างนะนี่นะ ทอดยังไงให้มันเยิ้มนะ อันนี้ต้องใช้ไฟแรงไหมครับ
ใช้ไฟต่ำก็พอ
ไฟต่ำๆนะ เพื่อให้ไข่มันเยิ้มใช่ไหมครับ นี่นะ
แล้วเปิดแล้วแป๊บเดียวแล้วก็ปิดแก๊ส
เปิดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดแก๊สอ๋อ นะเป็นเคล็ดลับนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ
เลยได้เปล่า มันเลือกใส่อะไรได้บ้างอ่ะเบคอนแฮม
ใส่ได้เลยลูกอย่างละอย่างละใส่ได้อย่างนึงครับลูกถ้าเพิ่มอย่างละ10
ใส่ได้หมดเลยใช่ไหม
บาทครับ
อ๋อเพิ่มอย่างละ10 บาท
ครับผม
ของผมเอาเบคอน
สไลด์สวยมากเลยลูก
แล้วก็ หมูสไลด์
ครับ
เป็นซอสยากิโซบะครับ
ขอใส่สองอย่างนะลูกเนาะ
กล่องเดียวนะครับ
ได้ใส่สองอย่าง
ครับผม
กล่องเดียวนะครับ
ยากิโซบะ
ครับ
หนึ่งกล่อง
ครับเป็น65 บาทครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
ครับ
ยากิเกาหลีหมูสไลด์ค่ะ ยากิเบคอนหมูสไลด์นะครับแล้วก็เกาหลีหมูสไลด์นะลูกนะ
เป็น120 บาทครับ
สองอย่าง65นะลูกนะ
ลูกค้ารับเลย
เอาซอสเผ็ด หม่าล่าใส่แฮมค่ะ ไม่เอาเบคอนเบคอน
กล่องเดียวนะครับ55 บาทครับบัตรคิวนะครับ
นี่ อันนี้เป็นรสอะไรครับ
นี่เกาหลีค่ะ
เกาหลีซอสเกาหลีนะ
ตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้แล้วหมาล่าใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ครับ
62ใช่ป่ะอ้าว65 เดี๋ยวหนูขอโทษเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูก็นึกว่าอันนั้นแล้ว
เรียบ ฮะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง62ค่ะลูกค้าทิ้งบัตรคิวไปในนั้นเลยค่ะ55 บาทค่ะลูกค้า ขอคุณลุงรอหลังร้านได้นะร้อน นี่อันนี้พี่เจ้าของแฟรนไชส์ค่ะ ผู้หญิงอยู่เทน
เมื่อกี้ชำระเงินไปแล้วนะ
63อยู่ในกระเหลือกล่องเดียวครับ
ชำระเงินไปแล้วนะ
นนคุณลุงเก็บ
ครับผมตรงข้างหน้าเลยครับ
ด้านหน้าเลยครับ
ค่าจ่ายตังค์ยังดูดิ
65จ่ายแล้ว
โอเคค่ะจ่ายแล้วค่ะ
รอใส่หัวใจ
อันนี้เป็นอะไรนะ
ช้าๆไปสี่กล่อง
ครับผม
อันนี้เป็นซอสเลยนะเกาหลีเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เกาหลีครับ
เกาหลีนะครับ
เกาหลีหมูสไลด์นะ
เกาหลีหมูสไลด์
ราคาเดียวกันหมดใช่ไหม
55ราคาเดียวเลยนะ
ค่ะ ถ้าใส่สองอย่างถึงจะเพิ่มค่ะ
ขอถ้าสองอย่างก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ
เพิ่มอย่างละ10 บาทครับ
เพิ่มอย่างละ10 บาท
ใช่ครับเพิ่มเนื้ออย่างละ10
นี่นะ
บาท ครับ
ลงนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับนนท์นภัสสร
ครับขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูกระทะสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นหม่าล่าครับ
เป็นหมาล่านะ ฉุนๆมาอีกแล้ว
กระทะไม่สุดท้ายเลย
ฮะ
อันนี้อีกนานมากเดี๋ยวผมเดินเดินก่อนก็ได้เดี๋ยวมานะ
หนู 66ต้องครับ
ได้66
ครับผมเดี๋ยวรออีกคิวนึงเนาะเดี๋ยวสั่งไปให้ครับ
เดี๋ยวมานะ
ครับผม
แล้วพี่ผู้หญิงทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้หม่าล่าค่ะ
หมาล่าครับ
หมาล่านะเดี๋ยวปิดท้าย
หม่าล่าอีกแล้ว
หมาล่าอีกแล้วเดี๋ยวพอปิดท้ายที่หมาล่านะรู้สึกว่าจะทำบ่อยนะไล่ YouTube แล้วนะ
ไม่ได้ไล่
<laughs>
แต่รู้น่ารักจะตาย ทำตามออเดอร์ลูกค้า สูงมาก
ฉุนฉุนครับ เขาเรียกถึงเครื่องถึงพริกนะ นี่เรามาปิดท้ายที่กระทะนี้นะ ไข่เยิ้มลงไปนะโปหน้านะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับพ่อค้า แม่ค้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวฝากให้ชิมค่ะเดี๋ยวฝากให้ชิม
ขอบคุณนะครับ